อะไรอะ ปืนแล้วกัน สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ก็อยู่เกม Soul Knight นะก็เป็นเกมแบบมือถือ เออ ซึ่งเกมนี้คือสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ ซึ่งอันนี้ผมก็ได้สร้างห้องนะ เฮ้ยอะไรอะเพื่อนอยากได้บัฟนี้เหรองั้นก็จัดให้เอา โอเคนะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย จริงๆวันนี้ผมจะมีอีกคลิปหนึ่งที่จะลงนะแต่ลืมเปิดไมค์ก็ ไม่ต้องดูอะ ดูคลิปนี้ไปแทนนะจ๊ะ เกมนี้ก็คือแบบมีแบบ50 ล้านคนโหลดเลยป่ะ โคตรโหดอะ ซึ่งคือเพื่อนมีแต่แบบตัวโหดๆนะแล้วดูผมตัวเริ่มเกม ตัวเริ่มต้นอะไม่ไหวแล้วนะเฮ้ยพลังหัวร้อน ถือปืนสองกระบอกไล่ยิง นี่ยิงอย่างเดียวไม่ต้องห่วงเรามีเพื่อนเราปลอดภัยแน่นอน โอเคไปสำรวจกัน โอ้ยอะไรอะพี่ชายเอาอะไรมาจานฝึกฝนเนอะ ฝึกเพิ่ม20ไหมไม่เอา โหแล้ว ทุกคนดูเพื่อนผมทำไมเพื่อนผมมีลูกน้องกันนะโอ้ยโดนวับ ยิงยิงยิงโป้งปังโป้งปังมาดิ มามาสู้เหรอสู้เหรอ อุ้ยอึดนะอึดอึด อึดเหรออึดเหรอตายแล้ว หัวร้อนพลังหัวร้อน ยิงเลยยิงแบบไม่เกรงใจใคร อ้าวนี่นี่ ฟันฟันเอ้ยจะตายจะตายเลือดเหลือ6ก็แตก ยิงเลยโคตรโหด ข้างล่างมีกล่อง นี่ข้างล่างมีกล่องทุกคน เฮ้ยทุกคนไอ้เพื่อนมากดดิ เฮ้ขโมยขโมย เฮ้ย ขอ โอ้มีแต่คนถือปืนเฮ้ย ผมได้อะไรเนี่ยโอ้ยอุ้ยคาถาเพลิงคาถาเพลิงทุกคน นี่คาถาเพลิง อุ้ยพลังหัวร้อนกับคาถาเพลิงนี่โหไฟเต็มหน้าจอ ไม่เต็มหรอกพูดเนี้ย มันเฮ้ยนี่สแปมสแปม โหแบบ วุ่นวายมาก มาเพื่อน มา มาเพื่อน พร้อมไหม มาเร็วเพื่อน ครบกันแล้วใช่ไหม คนหนึ่งอะเนี่ยมันบอกพร้อมแล้ว อ๋อต้องกดเลเวลถัดไปด้วยเหรอ ไม่รู้ ผมไม่รู้ โอเคโอเคเกมนี้ก็ สนุกดีนะก็เหมือนเป็นเกมแบบแนวลงดันเจียนนะ แต่ละตัวก็จะมีความสามารถพิเศษแตกต่างกันนะแตกต่างกันนะ ซึ่งไอตัวเริ่มต้นผมเนี่ยก็คือมันจะมี skill คือจะทำให้ อาวุธที่ถืออยู่เนี่ยมันมี2กระบอก ทำให้แบบสแปมเลย นี่นะผมจะถือกระทาสองไม้ทุกคน นี่ ประมาณนี้นะ นี่ spam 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 อุ้ยอุ้ย สู้เหรอ ตายหมดแล้ว นี่โจมตีเลยเดี๋ยวผมคอยสนับสนุนเอง ไม่ต้องห่วง เพราะที่นี่ไม่ใช่ Solo Leveling เออไม่เกี่ยวนะช่าง โปรโอ้ยโอ้ย เอ้ยทำไมผมดูเพื่อนแล้วเหมือนเพื่อนมีหลายความสามารถจังเลย เฮ้ยทำไมผมใส่ได้แค่ความสามารถเดียว ไม่รู้ช่างมัน นี่ เฮ้ยห้องนี้มีอะไรเราต้องไปดู กันเพื่อน โอ้ฝึกฝนอีกแล้วไปแล้วไปใช้ดีไหม อีเป๋ง เอาเลยต้องรีบลงแล้วไปไปไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนลงลงลง ลงลงลง มา เอ้ยพลังเฮ้ยพลังเปลวเพลิง สแปมสแปมเปลวเพลิงอุ้ยอุ้ย อ๋อเมื่อกี้ไอ้พลังเพื่อนใช่ไหมก็คือถ้าผมยิง skill ไอ้การโจมตีผ่านไอ้ skill ม่วงเพื่อนมันจะเป็นสายฟ้าเหรอ เฮ้ยโคตรดีเลย อุ้ยสู้อ่ะอุ้ย นี่ สาด เวทเพลิง โอเคผมมีปืนพกอยู่ไม่เป็นไร ก็คือมันจะมีมานาด้วยนะก็คือถ้าเราใช้ของเยอะนี่ก็มานาจะหมด น่าจะไม่ดีเอา เฮ้ยเพื่อน มานี่ไหม มานี่ไหมเพื่อน4 คน 4 กล่องนะเพื่อน มามามา มาเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี้แล้วกัน โอ้ย ไม่รู้อะใช้ไปแล้วกัน ผมไม่สน ไปเลเวลถัดไปเลย go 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 โอเคมาแล้วทุกคนเอ้ยทำไมเลือดเพื่อนผมน้อยขนาดนั้นนะ ทำไมเลือดผมมันเท่านี้อ่ะ ไม่รู้อะ อุ้ยระยะใกล้จะเป็นการแทงมีดนะทุกคน ยิงเลยยิงเลย ยิงเลยมา เปิดโอ้นี่ โอ้โหพอเล่นกับเพื่อนแล้วคืออะไรอะไรก็ดูยากขึ้นนะ เพราะมันจะแบบวุ่นวายมาก นี่ ตายละ ไปห้องไหนเพื่อนไปห้องไหนไปห้องนู้นเหรอ ไม่รู้ว่าผมเดินตามมา โอ้ยแครอท ไม่เอา เพื่อนเอายาเลยเออ ไปห้องไหน ผมว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องมอนใช่เข้าเลยไหม เข้าเลยเหรอ เฮ้ยระวังทุกคนมีหนาม โจมตีเอามีคนยังโกรธด้วย สงสัยรีบเข้าเกินก็เลยโมโห นี่สู้แบบไม่ยั้งยั้งแบบไม่สู้ เอาอะไร ทำไมมีกากบาทอะเฮ้ย เอาไงจะไปไหน เอาแล้วเพื่อนเขาไปไหนกันนะ เดินตามไปดูดิ เพื่อนอยู่ไหนอะ เพื่อนไปไหนแล้ว อะไรอะไรเอ่ยเอ้ยอ๋อก็ว่าอยู่เพื่อนไปไหนกัน ที่แท้มันอยู่นี่แล้วทิ้งผมไว้คนเดียว เปล่าเปลี่ยวหัวใจ โอ้โห เพื่อนไปไหนกันเนี่ยโอ้ยโอ้โห warp มาเลยเหรอ เฮ้ยนี่ยิง พลังหัวร้อนเฮ้ยนี่อะไรเวดิโก้เหรออะไรกระถางต้นไม้ นี่ นี่ เฮ้ยเอาดิแทงนะแทงนะ ดาบจะมีปืนเอ้ย ปืนจะมีมีดนะ เออดาบแหละ เฮ้ยอะไรอะลงได้ปะยังลงไม่ได้เฮ้ยลูกน้องเพื่อนจะตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวคอยช่วยเอง Lord of the Ring เอามันหายไปแล้วอาวุธผม ผมโดนขโมยอาวุธ เอ้ยโดนขโมยอาวุธเฉย งงเลยทุกคน ไปไปไปโอ้โหโดนอยู่ดีๆก็โดนขโมยอาวุธนะ งงมาก เอ้ยทุกคนผมไม่มีปืนนะผมมีปืนอันเนี้ยเอ้ยปืนใครอะเอ้ายังไม่ได้เอาปืน เพื่อนเอ้ยทำอย่างนี้กับฉันได้ไง ยิ้มทำไมน่ะ เฮ้ยเฮ้ยคิริโตะเลยขนาดนี้คิริโตะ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  คิริโตะไงรู้จักไหมคิริโตะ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 โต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  เฮ้ย คิริโตะคิริโตะ อืม อืม โตะ อืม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 เฮ้ยโล่โล่โล่ เกาะโล่อะไรก็ได้ ขอหน่อย เอา ไปข้างบนมีกล่อง ไปเอาสิ เผื่อจะได้ของดีเฮ้ย เอาแล้วไง ชัก เราขอดาบได้ไหมเพื่อน เอา ผมเอาดาบไม่ได้ ผมอยากเอาดาบอะ ทำไมเอาดาบไม่ได้อะ เอ้า อะไรนี้ ผมไม่ไหวแล้วนะหัวร้อนหัวร้อนเปิดโหมดหัวร้อน เอากดไม่ติด เอา มันบั๊กหรือว่าเน็ตผมกากไม่รู้ ไม่รู้อะที่รู้ผมไปเลยขนาดนี้ ผมเปิดโหมดคิริโตะแล้ววิ่งไล่ฟันทุกคนในห้องนี้คิริโตะคิริโตะเอาผมตาย เฮ้ยชุบได้เหรอเพื่อนชุบหน่อยชุบหน่อยชุบได้ชุบได้เพื่อนชุบได้เออ Free Fire เฉยเลยทุกคน อยู่ดีกลายเป็น Free Fire อะ โห damage แรงจังอะไอ้ ห้องบอสอะผมตายแน่เลย ผมตายแน่เลย เข้าดีไหมเพื่อนเราจะตายแล้วอะ เอาเข้าเลยเหรอ กับดักปีศาจ โหผมใกล้ตายแล้วด้วย นี่ เฮ้ยทำไมผมเปิดโหมดหัวร้อนไม่ได้ อะไรอ่ะ เปิดโหมดหัวร้อนไม่ได้เฉย ไม่รู้อะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อย่ายิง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  อย่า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 โอ้โหคือห่างแค่เพียงเอื้อมมือโอ้ยจะตายแล้วเพื่อนจะตายแล้วจะตายแล้วเราจะตายแล้ว เพื่อนเก็บของมันเลยส่วนผมนี่ใกล้ตาย โอ้โหเฮ้ยเพื่อนใจเย็นดิ ขอของก่อนเอามันเอาหีบไม่ได้ ไม่มันเปิดกล่องไม่ได้ทุกคน โอ้ยตอนนี้ผมต้องใช้ปืนพกกลางๆเนี่ย อะไรเนี่ย เครียดเลยทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นเน็ตผมกากหรือไงทำไมถึงใช้อะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ผมทำได้แค่เดินเข้าไปยิงคนอื่นเนี่ย เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยพี่ชายเอ้าเพื่อนเลย อุ้ยเฮ้ยใช้ skill ได้แล้ว สแปมโอ้โหแล้วศัตรู ผมทำได้แค่ยิงปืนพกกลางๆใส่มอนโหดๆเนี่ยนะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยใจเย็น เอ้ย อย่าเข้าใกล้หลาย ตายซะนี่ฟันเลยอุ้ยอะไรอะ ได้ชิ้นส่วนโอ้ย อินทรีวัฒถุถุถุ โอ้โห ข้างล่างมีกล่องอะ ขอควานได้ไหม นี่ ฝากด้วย ขอโทษที เราไม่มีอาวุธแล้วไงเพื่อนสงสารกันบ้าง เราไม่มีอาวุธแล้วนะ โตโตไม่ใช่โตแล้วเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายผมมาตาย ผมว่ากลับมาใช้ปืนนี่แหละ ผมว่าใช้ขวานแล้วจะตาย ยืนอยู่ห่างๆแล้วคอยยิงโอ้ยอย่าทำฉัน อย่าทำไปอย่านะอย่าเข้าใกล้นะ ใช้ขวานนะโอ้ยจะตายแล้ว อย่าเข้าใกล้ผมอย่าเข้าใกล้ไงเฮ้ยเออใช่อยู่ในวงเพื่อนมันจะเข้าไม่ได้ ไปไหนต่อเพื่อนไปไหนไปไหนไปนู่นใช่ไหม ไปไปไป อุ้ย damage 10โอ้ยเจ็บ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 นะเจ็บนะ เฮ้ยโหมดหัวร้อนเราก็ไล่ฟันเลยไล่ฟันแบบไม่สนชาวบ้าน ชาวบ้านชาวบ้านอะไร ชาวบ้านอะไรผมไม่สน ผมไม่สนผมฟันยับ ผมฟันยับอะผมฟันยับอะ เออ ผมฟันยับอะผมฟันหมดไม่สนลูกใครอะ ผมฟันหมดไม่สนลูกใครอะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอไปก่อนแล้วกันโอเคบ๊ายบาย
See you again next time.